นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย คงไม่ใช่ดิสนีย์แลนด์แน่ๆ และได้ประตูบ้าอะไรกันเนี่ย คงต้องไปทักทายคนแถวนี้สักหน่อย คนนี้ละกันน่าจะคุยรู้เรื่อง ไงป้า จักจะไม่ดีแล้ววะ เอาล่ะคำพูดฉันอาจจะแรงไป ต้องแสดงออกด้วยการกระทำนี่แหละคนที่คุยรู้เรื่อง ไอ้เจ้าจิงเลน สงสัยจะต้องหาที่อยู่ก่อน โอ้ตรงนี้น่าจะใช้ได้ แม่เออ มองหน้าหาเรื่องเหรอ พูดเล่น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 คิดไปอยู่ในถ้ำแล้วเปรี้ยวมากเหรอ ตามไปอยู่ตามไปอยู่สปีชีส์พวกแกน่ะทำแบบนี้ได้หรือเปล่านี่ไต่กำแพงนี่วู้ไอ้นูบ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because.
แอบใต้ตัวใหญ่แอบใต้ตัวใหญ่ โอ้โหนั่งทับนี่เนียนเลยหวังว่ามันจะไม่รังควาน hitbox แม่งอยู่ไหนวะตีไม่โดนเฮ้ยกลับถ้ำดีกว่า ไม่เน้นฆ่าฟันแต่เน้นก่อกวน นี่ นี่นี่นี่อ้าวไม่อยู่
Hey yo, what the?
อืมอืมอืมโอ้ แย่แล้วเฮ้ยโอ้ แอบใต้น้ำโอ้แอบใต้น้ำไม่เห็นเออคือ ไอ้ อ้ายขึ้นไม่ได้ เอ้ยขึ้นไม่ได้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 โอ้ขาดอากาศหายใจอะขาดอากาศ เอ้ยขึ้นได้แล้ว
เนี่ยน้ำตกแล้วเนี่ยเห็นเห็นเสื้อเหมือนกันอะกระโดดอยู่ไหนปะ
ไหน วะ ไหนมึงอยู่ไหน เฮ้ย ตัวเหลืองอ๋อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว สุดยอดเลยว่ะนัทเอ้ยตัวอะไรไม่มา
เฮ้ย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  เฮ้ยเราเป็นมิตรเราเป็นมิตรเราเป็นมิตร
มาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮีย มึงดูข้างหลังมึงดิ
no no ถ้ามันกัดทีเดียวเราก็ตายแค่นั้นแหละเฮ้ยมันบอกว่ากูปอดไม่ดีว่ะบอก you hungry you should eat something
ไม่ใช่ ปอดอันนั้นกระเพาะอาหารอยู่ใต้นี้อาหารอยู่ใต้นี้ นี่นี่ใต้น้ำใต้น้ำใต้น้ำนี่นี่เขาล่าปลาล่าปลา
ใต้ไหนใต้น้ำเหรอ ว่ายน้ำไป
ปลาหาย
ไอ้
ไม่ว่าย
ดูท่า
ชาว
น้ำเด็กเหี้ยนะ
ไปเร็วคือ
การว่ายน้ำในปีสองพันยี่สิบเอ็ด
เฮ้ยปลาหายตรงนี้ไม่มีปลากินผลไม้ได้ไหมกินผลไม้
แม่งเอ้ยคนนำทางไม่รู้ภาษา
ตาว่ายน้ำตาว่ายน้ำกิน
กินไม่ได้วะกินไงวะ
ตัวเตี้ยไปอ่ะตัวเตี้ยไป
ใครกินแดกเต็มแล้วมึงก็ไม่ต้องกระดิ่งแดกแล้วไอ้สัส
กูยังไม่ได้แดกกูยังไม่ได้แดกเลย
กูหิวว่ากูหิวกูหิว
Nope.
เฮ้ย
กูยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย
กูยังยังไม่ถึงเลยเลย ไอ้ตัวสีเขียวที่ใครเนี่ย
กูไง
เอาละ มึงเป็นเดอะฮักเหรอวะ ตัวเขียวโอ้เนี่ยถ้ำโอ้ ข้าอยากล่าสัตว์
มันต่อยทีละหนึ่งจุดห้ามันจะเล่นมันอะไรวะ
จริงมึงต่อยมาปุ๊บมันกัดมึงทีเดียวตายไอ้เสีย
จริงเหรอ ขนาดนั้นเลย
ต่อยปุ๊บมันกัดทีเดียวตายเนี่ย
เอ้ยเอ้ยมาตามมาตามมาตามมันกัดผมมันกัดผมกัดครึ่งหลอดกัดครึ่งหลอด
Nope.
เขาทำไม่ได้อย่าทำทำไม่ได้ <laughs> กูตัวใหญ่เกินไปแย่แล้วเราโดนไล่ที่ ใครเนี่ยแอบซุกซุกอยู่ในเนื้อเนี่ย
กินอยู่กินอยู่ กินอยู่กินอยู่กินอยู่
เฮ้ยระวังระวังตุนปักเป็ดตุนปักเป็ด
ไปไหนตามทางหน่อยนำทางหน่อย
มึงอยู่ไหนอ่ะอ๋อเฮ้ย
อยู่ข้างหลังเนี่ย มึงจะวิ่งเป็นวงกลมทำไมวะจะวิ่งเป็นวงกลมทำไมกูจะตาย
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้หลบหนาวหลบหนาวไฮเคดี้เคดี้เฮ้ย
<laughs> ว้ากูตาย
อย่างไรวะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้น็อต น็อตอยู่ไหน กูเจอสัตว์ร้ายน็อต
เราเป็นมนุษย์นะเราต้องใช้สมองเพื่อน
ไอ้ เช็ดโอ้ยหน้ากูมีรอยขวดฮึฮึบใช้สมอง อืมใช้สมองอ่ะทีนี้มันก็ไม่รู้แล้วเฮ้ยทอร์นาโด วู้เอ้ยเข้าไปทำไมน่ะ เอาฟิวไปแล้วฟิวไปแล้ว
ไอ้เฮียกูอะไรก็เป็นคนหนึ่งในนั้นที่ปิวไอ้เฮียเอ้ย
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูแล้วมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม
สีส้มไหนอ่ะ
เอ้ยกูบินไปแล้วกูกูบินไปกับทอร์นาโด
เอ้ยเอ้ยเราไปเราไป
เจอกูด้วยว้า ยังไม่ตายโอ้
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
เอ็กหกร้อยแซสองร้อยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นกูเป้าเห็นกูเป้า
เอ้ยแล้วแล้วแล้วกูดู
อ่ะนี่เลยนี่เลยนี่เลยนี่นี่นี่
กูจัดการให้ เอ้ยไหนไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นั่นแหละนั่นไอ้ตัวสีม่วงนั่นนะเออเนี่ยมาเลยมาไล่กัดกูตอนนั้นจัดเลย
ไปกัน เห็นแล้วเห็นแล้วไอ้ตัวยาวๆใช่ไหม เออ เอาอะไร ฮะ เฮ้ยมึงระวัง
มันกลับ
เฮ้ยมัน
เอ้ย
มากัดมึงอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
กูต่อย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 นี่ศูนย์จุดห้าไอ้เหี้ยเอ้ยกูแตก
บางอาหารเต็มเลยตรงนี้
กูด้วยถึงนั้นเป็นอาหารไอ้เหี้ยมาก็ตายมาก็ตาย
กูก็บอกให้มึงเลิกเป็นคน
ฉลาดแก smart
เออเมื่อมึงฉลาดมึงคงไม่ตายกันหลายรอบขนาดนี้หรอกเพื่อนกู
เฮ้ยไหนโอ้สไปเดอร์แมน โอ้โหสไปเดอร์แมนภาคใหม่มาแล้วอ๋อกูรู้แล้วคนไว้ทำอะไรนี่ไงโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยกูเป็นถึงยอดเลยกูเป็นถึงยอดเลยกูเป็นผู้พิชิตยอดต้นไม้ โอเคก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับนะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณจากใจมากๆเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและขอขอบคุณคุณ พี วี พี ศูนย์ เก้า เก้า เอ็กซ์ ดี ดี จี จี นะครับที่ให้ตัวละครคนมาเล่นนะครับแหมขอบคุณมากครับโอเคแต่ก่อนจากกันไปแล้วก็ต้องมีคำถามก่อนนะและคำถามคือ ถ้าคุณเป็นคนคุณจะทำอย่างไร อ่าหมายถึงเป็นคนในเกมอะนะ โอเคถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้เกม Roblox โหมด Creature of Sonaria ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ได้แล้ว
เอาเฮียกูโดนตีแล้วกูยังพูดไม่เสร็จเลย
จบคลิปเลยครับผมขอบคุณครับผม
ไอ้บายบาย หัวเราะอะไรวะ